วันนี้เป็นวันครบรอบ 17 ปี ที่พ่อตาผมจับได้ ว่าผมมีอะไรกับลูกสาวเขา ซึ่งวันนั้นพ่อตาให้ผมเลือก จะติดคุกหรือเลือกลูกสาวเขา ผมตอบโดยที่ผมไม่คิดอะไรเลย ผมเลือกลูกสาวพ่อครับ จากวันนั้น ถึงวันนี้ 17 ปี ผมไม่ได้รับอิสรภาพเลย วันนั้นถ้าผมเลือกติดคุก ผมคงได้รับอิสรภาพแล้ว